เอ็มเนี่ยจบเกมแล้วแต่ว่าเราไม่ได้เลย
มันไม่เป็นอะไรหรอกลูก มันเป็นการแข่งขัน มันก็ต้องมีแพ้มีชนะ
เล่นเก็บอะไรอีกแล้ว
โอ้ยเบื่อเด็กบ้านนี้มาแข่งอะไรยังไม่ได้
AnAn ImIm Channel
อ่ะต่อไปเราจะเล่นเกมหาผลไม้ในสระใครหาได้ก่อนเอาไปใส่ในกล่องสีส้ม โอเคนะ
Okay.
โจทย์ข้อที่หนึ่งให้ทุกคนหา หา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 ไอศครีมสีชมพู <laughs> ใครเจอก่อนไปใส่ในนั้นใครเจอก่อนอ่า
เอ็มเอ็มเอาวันนี้ออกก่อน
สรุปโจทย์ข้อแรกใครหาได้
อัน
อ่าพี่อัน อ่าต่อไป โจทย์ข้อที่สอง
เอ็มเอ็มวางก่อน
โจทย์ข้อที่สองแม่ให้หา กระเทียมสีขาว <laughs> ใครเจอบ้างกระเทียมสีขาว
อันนี้เอ็มเอ็ม
เร็วเร็วเร็วใครเจอก่อนกระเทียมสีขาว เอาเอาไปใส่ในกระป๋องถ้าไม่ใส่ในกระป๋องถือว่าไม่ใช่ผู้ชนะ
ไม่นับ
อ่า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 ใช่อ่าทุกคนหาได้กันทั้งสองคนเลย ต่อไป
แม่ทำมือแบบนี้
ต่อไป โจทย์ข้อที่สาม
เย้
ทุกคนหา
อย่า เย้
หาหาหาแว่นตาสีเรนโบว์
โอ้นี่นี่เป็นแว่นตาของนั้นที่หลุดออกมาเนาะ
อ้าวเอาไปใส่ในกระป๋องไว้อ่าทุกคนหาได้เจอพร้อมกันทั้งคู่เลย ต่อไป ให้ทุกคนหา
เอ๊ะ
ไมโครโฟนสี yellow ไมโครโฟนสี yellow ใครหาได้ ที่บินไปหาอะไร บินไปหา banana สีเหลืองอ่ะ
ไอ้ยายดู มาเป็นเยลโล่กล้วย
อ่าต่อไป ต่อไปฟังโจทย์ดีๆนะ ฟังโจทย์ดีๆนะ ฟังโจทย์ดีๆนะ ฟังโจทย์ดีๆนะ
ได้เลยเหรอ
โจทย์ต่อไป ให้หา
แม่อ้าว
แก้วน้ำสีม่วงอัตตาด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 าหาได้เย้
แต่ก็ไม่เป็นไรยังยังมีเหลือตั้งเยอะอยู่
น้องกิมน้ำเข้าจมูกใช่ไหมลูกมากินน้ำหนัก
ยังได้เนี่ย
อ่ะเก่งอ่ะน้องใส่ตะกร้าไป ต่อไป ข้ออะไรแล้วเนี่ย ข้อที่หกแล้วใช่ไหม
ปาข้อที่ห้า
อ่ะข้อที่ห้าให้ทุกคนหา หา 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 หา
อย่าอย่า
น้องดีๆเดี๋ยวน้องก็จมน้ำหรอกอย่างที่แม่ยังไม่ได้หาอะไรเลยให้ทุกคนหา บานาน่าสีเหลือง อ่าโจทย์ข้อที่หก
ไม่ใช่บานาน่าไอ้นี่คือเห็ด
อ่ะต่อไปข้อที่หกให้ทุกคนหาปลาวาฬสีเหลือง เย้
ไม่ใช่นั่นมันฉลาม
ฉลามเหรอ
ใช่แล้วไม่ ฉลาม
อ่ะมันมีตัวเดียวก็ถือว่าเป็นปลาฉลามแล้วกัน เหนื่อยยัง ต่อไปข้อที่เจ็ด
ยังเลย
ให้ทุกคนหา หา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 โอ้ยทุกคนอย่าไปจับสิเดี๋ยวแม่ก็พูดไม่ถูกหรอกว่าต้องหาอะไร ให้ทุกคนหามะเขือเทศสีเหลือง
อันอันได้
อ่าหมดแล้วหมดสระแล้วไม่มีแล้วจบแล้ว
ยังเหลืออีกสองอัน
มันคืออะไรอ่ะ
ก็คือขวดแล้วก็ขวดยา
โอเค อ่ะงั้นแม่จะ
แล้วแล้วก็เห็ด
อ่ะแม่จะให้จับแล้วนะ โจทย์ข้อที่แปด ให้ทุกคนหาสิ่งของที่อยู่ในสระน้ำได้แก่ หมวกว่ายน้ำสีม่วง
นี่ไงคะ ตึง
อ่าต่อไปข้อข้อที่เก้า ให้ทุกคนหา อย่าปล่อยของลงสระน้ำก่อนปล่อยลงน้องอิมปล่อยเห็ดพี่อันปล่อยแคปซูลยา ปล่อยเห็ดปล่อยแคปซูลยาเอานะฟังแม่นะว่าแม่จะหาอะไรนะ ให้ทุกคนหา ปล่อยดิน้องอิมปล่อย ปล่อยก่อน ให้ทุกคนหาแก้วน้ำสีใสๆ
วางไว้ตรงนี้มาเต็ม
อ่าทีนี้เหลือสองชิ้นแล้วนะ ให้ทุกคนหา อิมพิมปล่อยเห็ดดิอิมพิมปล่อยเห็ด
เอ๊ะ
อิมพิมปล่อยเห็ดออกมาก่อนลูก ยังยังไม่ได้บอกให้หาอะไร ให้ทุกคนหา หาหาอะไรดีแล้วอิมปล่อยเห็ดจี
เอ็มเอ็มไม่ปล่อยอ่ะ
อิมพิมไม่ปล่อยอ่ะลูกปล่อยเห็ดก่อนให้ทุกคนดำน้ำหาสิ่งของที่อยู่ในสระ โดยฟังคำเฉลยจากแม่ว่า
เบอร์
แม่จะให้ไปหาอะไร ของชิ้นนั้นได้แก่ อิมอิมอย่าโกงปล่อยเห็ดเดี๋ยวนี้ เร็วแล้ว ให้ทุกคนหา หา เห็ดเดี๋ยวนี้ใครจะเห็ด อ่ะน้องอิมเจอเห็ดอ่ะต่อไปเหลือแคปซูลยาอยู่อันเดียววางไว้ตรงกลางเลย อย่าเพิ่งดิ เอาให้ทุกคนหาเห็ดใครหา ไม่ใช่แต่ทุกคนหาแคปซูลยาใคร เอาใหม่นั้นเริ่มใหม่ได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอ่ะเริ่มเอางี้ดีกว่าอย่างนี้
เดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่ง
เออก็
แน่นะให้แม่เล่นแบบไหน ก็คือแม่เป็นคนปล่อยของลงไปใช่ไหม
โยนมาทีละอัน
แล้วหนูจะเล่นหัวโขกกันไหมอ่ะ น้องอันต้องเงียบก่อนลูก พร้อมยัง
ป้าแม่ หนูกลัวจะไม่แพ้
ถ้าไม่เล่นเดี๋ยวพ่อเขาออกมาเขาก็ปล่อยน้ำออกหมดไม่ให้เล่นหรอก
หนูกลัวจะแพ้จัง
เดี๋ยวน้องอันเราทำข้อตกลงกันก่อนลูก อันนี้มันเป็นการเล่นเกมแบบสนุกสนานในบ้านกับกับพี่กับน้องถ้ามันแพ้ก็ไม่เป็นอะไรลูกให้มันสนุกถ้าหนูจริงจังแม่ไม่พาเล่นนะ
ทำได้แน่แน่ทำได้
เอาแล้วยังพร้อมยัง
บ้าแม่
พร้อมนะอันนั้นพร้อมยัง อันนั้นยิ้มก่อน พร้อมนะ พร้อมนะอ้าวทุกคน แม่จะปล่อยแคปซูลยาสีขาวให้ทุกคนหาให้เจอหนึ่งสองสาม ใครเจอ อ่าต่อไปอันไหนต่อไปไอศกรีมสีสีชมพูมาเดี๋ยวแม่เป็นคนปล่อยว่าใครจะหาเจอ อ่ะ พร้อมนะ ต่อไป
ถอยหลังมาสินี่
ต่อไป
ถอยหลังมา
ของที่สองคือไอศกรีมพริ้ง ไอศกรีมพริ้ง อ่าทุกคนพร้อมยัง
อันไปยืนตรงนั้นเดี๋ยวก็ไม่เจอหรอก
หนึ่ง
แกอันนั่งลงลูก
สอง สาม โอ้ย เบื่อเด็กบ้านนี้มาแข่งอะไรไม่ได้ใครแพ้ก็ร้องใครแพ้ก็ร้อง พอพอพักพักพักเกมฟังแม่ดีนะนี่มันจะมีของในตะกร้านี้ โจทย์ที่แม่จะให้หาอยู่ที่แม่นี่แม่จะเป็นคนพูดนะทุกคนฟังว่าแม่พูดอะไรนะแต่ทุกคนก็หา ถ้าใครหาเจอคนนั้นก็เป็นผู้ชนะนะเนี่ยมันมีของอยู่อย่างเงี้ยถ้าแม่บอกว่าให้ทุกคนหาเต่าสีเขียว แม่ก็เทของไปทุกคนก็ต้องหาเต่าสีเขียวนะ พร้อมยังเข้าใจยัง อ่าโอเค
ยังนะ
อ่าพร้อมนะพร้อมนะ
ไม่มอง
อ่ะ หนึ่งสองสามโจทย์ข้อนี้คือให้ทุกคนหา หา
ปลาลาม
หาแล้วก็ หาปูสีน้ำเงิน โชคดีไปที่เองได้
ไม่
แต่เองไม่ได้
กูเสียเงิน
อ่ะเล่นน้ำตามอัธยาศัย bye bye ก่อน bye bye ก่อน
เอาของอย่างนั้น
บ๊ายบาย
bye bye
อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย